เออเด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 อยังไงนะเนื้อเพลง
สวย
ใจก็อยากเป็นเอล แย่มาก
เล่นเอ๋อเล่นเอ๋อ
มีแฟนแล้วเหรอ
ไม่มี
อ๋อเหรอคะเป็น
เล่น
สะบัดผมบ่อย ริว
นะสวยไหมเหรอ สวยสวยสวย
ไม่ต้องมาทำเป็นแกนี่แบบตอบเวลาคนถามเกี่ยวกับฉันแกนี่ตอบไม่ได้เลยอะชอบตอบแบบ ก็ ยินดีค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่แยมแค่นั้นอะ <laughs> โอเค แยมนี่คือพูดเยอะมากแยมนี่แบบโอ๊ยน้องน่ารักนู่นนี่แต่โอ้โหพอริวพูดนี่แบบ
ไม่ได้
น้องน่ารักหรือน้องหล่อเอาดี
หล่ออืม
พิษคะ
ใช่ไหมยังก็จะพูดอะไรแบบนี้
ไม่แต่ผมก็ชมคุณนะหมายถึงว่าผมก็พูดถึงคุณไม่ได้พูดเลย ไม่ก็หลังจากที่คุณบอกครั้งนั้นผมก็แบบพูดยาวกว่านั้นทุกครั้งเลยนะ
เหมือนเตือนสติอย่างเงี้ยเหรอแกต้องชมฉันบ้างนะ
ไม่คือปกติเราจะพูดยาวอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนครั้งนั้นคือเรา เขาเรียกว่าอะไรนะเราสัมภาษณ์มาหลายสื่อแล้วเราก็เลยแบบเอออะไรอย่างนี้
เหมือนตันอะไรเงี้ยแบบไม่รู้จะพูดอะไรแหละ
เนี่ยพี่นิชามาบอกว่าแหมซิดแยม
ตอบไลน์ฉันด้วยซิสนิชา ชอบไม่ตอบไลน์ชอบดองไลน์
แยม วันนี้นิชาถ่าย
โอ๊ย
อีก
อืมถ่ายเหรอ
ใช่
เออถึงไม่ตอบสักทีเวลาแบบถ่ายละครนี่คือแบบ หายไปเลย
พี่เอ็มบอกว่าแยม
เนี่ยอะไรนะ
เต้นให้ดูหน่อย
เต้นให้ดู คือเดี๋ยวนะ
เอ้ย
อันนี้อยู่ด้วยกันเหรอ
เอ้ย
อยู่ด้วยกันก็
เอ้ ย
หมดแล้ว
อยู่ไหนกันนะ อยู่ที่ไหนอ่ะ
เราส่งไปแล้วอ่ะอ่านไลน์
ได้ได้เดี๋ยวอ่าน
เออมีแฟนเราก็ลืม
เดี๋ยวอ่านเลย ตอนนี้พี่โด
เอาจริงๆคือยังทันนะถ้าคุณจะตามมาเนี่ย
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
พี่ต้าไม่เปลี่ยนเหรอเอาหมอไหม
โอ๊ยทำไมยุง
คนผมยก เอาเบอร์หมอไหม
บ้าหมอ โอ๊ยยุงกัดอ่
น้องริวเขาฝากบอกว่าถ้ามีคนดูถึง 3,000 คนริวเขาจะเต้นเบรกแดนโชว์
ไม่ถามสักคำเลย
ก็โมเดินมาบอกพี่เมื่อกี้
โอ้ยเน็ตกระตุกอะ
เน็ตพี่แอมหาย ติดหายไป พี่แอมหายไป อาริวระหว่างแยมไม่อยู่ให้ริว
อ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เล่าให้หน่อยใครมา
เผลอออกอ่ะ
กำลังจะให้เล่าเลยว่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำยังไง บ้าง
ทำไงให้เป็นป้าเหรอ
อะไรนะอะไรนะพี่โด
ทำงานกับแยมเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
<laughs> ครับก็ดีครับ
เห็นไหม พูดอยู่แค่เนี้ยก็ดี
ไม่ก็คือ เหมือนแรกๆเราก็ยังไม่ค่อยได้ยังไม่ค่อยกล้าเล่นหรือกล้าคุยกันนะแต่ว่าพอเหมือนกับ มันมีครั้งหนึ่งที่เราไปนั่งกินข้าวก็รู้สึกว่าหลังจากนั้นในเคมีก่อนตอนเข้ากันก็ดีขึ้นแล้วพี่เขาเป็นคนที่แบบเหมือนเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะเปิดมากขึ้นมันก็เลยได้ รู้ว่าพี่เขาแบบเออพี่เขา
เข้ากันเมื่อไหร่ทำไม่เห็น
หืม
ต้องเห็นสิพี่โดเป็นเจ้ามือนะ
พี่โดไม่รู้เรื่องได้ไงคะ ใช่ เจ้ามือ เจ้ามือไพ่เหรอ
อ่ะแล้วยังไงต่อ
ก็ครับเป็นคน งานไม่ง่ายครับเป็นคน เก่งครับเป็นคนครับน่ารักนิสัยดีฮะ
นี่อันนี้แบบพูดไปเรื่อยแหละ อันนี้แบบคิดอะไรออกก็พูดไปก่อน
ก็จริงๆจริงๆแบบว่าคุณก็ support ผมว่าแบบดีใจ ครับ
ครับน้อง
เขาบอกถ้าพี่ริวเต้นจะลดน้ำหนัก
ก็ไว้มีโอกาสเล่นด้วยกันอีกนะฮะ
ยินดีมากๆอยากเล่นด้วยอีกฮะ
ครับครับ
ก็เนี่ยแหละค่ะรอละครจากพี่โดเนี่ยแหละค่ะ
นะ เราวันนี้ต้องดูก่อน
ย้อนกลับ
วันนี้ดูละครก่อน
ใช่ใช่วันนี้ต้องดู เจ้มจนมาก
ริวทำไมเขินมีคนถาม
ริวเขินทุกครั้งเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยริวเขิน
อยู่ด้วยกันไม่เห็นเขินเลย
ออนมาไลฟ์ใหม่
ฮะ
ระหว่างละครแล้วนะ
ได้ อันนี้ได้ไปก่อนผมไม่ฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวระหว่างละคร on air อยู่เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์
ได้โอเครู้เรื่องแล้วฟังรู้เรื่อง มันคนแก่หูตึงอ่ะ งั้นต้องทำยังไงต้องส่งมาใหม่ปะ
เดี๋ยวส่งไปใหม่
โอเค แบบก่อนจบอะไรอย่างงี้ปะ
เอาซัก เดี๋ยวเบรกไหนที่คิวเขาแบบเป็นสุดเดี๋ยว ไป
ได้ได้ โอเค
คิว วันนี้
บาย
สองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่ง ดูละคร
สองทุ่มครึ่ง
แม่น้องมิ้นมาดี
ครับ
บาย
วันนี้สองทุ่มครึ่งนะครับ
เดี๋ยวจะ
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์
เจอกันครับ
โอเค
หนึ่งนะอ๋อ สวัสดีครับทุกคน